สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเขียดน้อยทอดกรอบ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆกับผักสดที่แม่อันดาปลูกเองจากสวนเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยนะจ้า ก่อนที่เฮาสิได้เขียดมาทอดนี่แม่อันดาก็สิพาพี่น้องไปจับเขียดกันก่อนนะจ้า คลิปจับเขียดนี่ก็จะเป็นคลิปตั้งแต่มื้อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพุ่นดอกเนาะพี่น้อง แม่อันดาก็ไปจับเองกับมือเลยเฮาก็สิไปจับเขียดกันเลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมา ซองเขียดจะนาน้อยใช่ไหมเขาเรียกเขียดจะนาบ่ สาบ้านแม่อันดาเรียกกดนอง เขมรเขาเรียกอะไร
เก็บส้ม
ฮะ
เก็บส้ม
อังแกบซ้อม
เออ
ถามเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่ กลับมาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้แม่อันดาสิได้เขียดไปหลายบ่มื้อนี้เองตากล้องของเฮาก็คือพ่ออันดาเนาะค่ะ ส่วนแม่อันดากับน้องอันดาแล้วก็น้องเฟสหรือว่าหลานสาวของแม่อันดานี่ก็จะเป็นผู้จับ โดนๆก็สิมีโอกาสได้ออกมาหากินจักเทื่อนึงเนาะพี่น้อง การหากินยามมื้อคืนนี่แม่อันดาก็บ่ได้หากินมาโดนแล้วเนาะจ้า การออกหาซองเขียดหรือว่าไต่เขียดไต่จิ้งหรีดยามมื้อคืนนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งของคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการหากินแบบที่แม่อันดามักเนาะจ้ะพี่น้อง สมัยแต่กี้อยู่กับตากับยายนี่กินข้าวแลงแล้วก็คือว่าได้หม้อแบตอันนึงแล้วก็ออกไปหาไต่กบไต่เขียดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง การใช้ชีวิตของแม่อันดาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะก็สิเรียบง่าย หาหยังได้ก็กินอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศในการไต่เขียดของแม่อันดามื้อนี้ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะก็สิสนุกเฮฮาตามประสาเนาะจ้ะพี่น้อง การหากินของเฮามื้อนี้เฮาก็สิบ่ได้เอาหลายดอกเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็สิเอาแค่พอได้กินเอาแค่พอหายอยาก เพราะว่าคืนที่แม่อันดาจับนี่ก็จะเป็นคืนวันอาทิตย์เช้ามาก็จะเป็นวันจันทร์น้องอันดาก็ต้องไปโรงเรียนแม่อันดาก็เลยต้องฟ้าวกลับบ้านเนาะค่ะ นี่นะจ๊ะเฮาได้มาก็สิประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่แม่อันดาพาพี่น้องไปไต่เขียดมาแล้ว แม่อันดาก็สิเอาเขียดที่เฮาได้มามาล้าง ในการล้างนี่แม่อันดาก็สิล้างหลายๆน้ำแล้วก็ในขณะที่เฮาล้างอยู่นั้นแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปนำเนาะค่ะ การที่แม่อันดาต้องใส่เกลือในการล้าง เพราะว่าแม่อันดาต้องการล้างเมือกออกเนาะค่ะ เพราะว่าเขียดลางโตมันก็จะมีเมือก และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าล้างอย่าให้มันคาวเนาะค่ะพี่น้องสำหรับเขียดน้อยนี่ทางบ้านพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าได้มาแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดเมนูหยังเนาะจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์บอกแม่อันดาแหน่เด้อค่ะ แต่ว่าในส่วนทางบ้านของแม่อันดานี่ ตากับยายพาเฮ็ดเนาะค่ะเราก็สิมักพาเอามาแกงใส่บักฮุ่งใส่ข้าวคั่วใส่ใบกะเพราเอามาทอดกรอบๆกินกับข้าวสวยฮ้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บคือกันเนาะจ้าแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ตากับยายของแม่อันดาพาเฮ็ดตั้งแต่สมัยแม่อันดาเรียนอยู่ป สี่ ป ห้าพุ่นดอกเนาะพี่น้องก็คือเมนูเขียดจ่อมหรือว่าจ่อมเขียดถามว่ารสชาติเป็นจั่งใดนั่นมันก็แซ่บคือกันกับกุ้งจ่อมกับอันจ่อมปลาซิวคือกันเนาะค่ะพี่น้องก็สิเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวคันแม่นว่าแม่อันดามีโอกาสมื้อหลังแม่อันดาไปจับมาได้หลายๆแม่อันดาสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาล้างเขียดสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปหมักกันเลยเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิใส่ผงปรุงรสหรือว่ารสดีใส่ลงไปในเขียดที่เฮาเตรียมไว้ ตามด้วยผงชูรสจักหน่อยนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิขยำหรือว่าคลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน ในการหมักนี่คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักรสดีก็สามารถใส่เกลือแทนก็ได้เนาะจ้าพอแต่ว่าเฮาหมักเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำมันลงไป น้ำมันที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นน้ำมันหมูพอแต่ว่าน้ำมันของเฮาเริ่มร้อนแล้ว แม่อันดาก็สิเอาเขียดที่เฮาหมักไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิทอดให้มันกรอบเนาะค่ะ ในการทอดนี่แม่อันดาก็สิใส่ไฟกลาง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ใบบักกูดที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป หรือว่าคันแม่นว่าบ้านใดมีใบเตยก็สามารถใส่ใบเตยไปนำก็ได้เนาะจ้า แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนั่นก็คือว่าใส่หอมแดงลงไปนำแต่ว่ามื้อนี้แม่อันดารู้สึกว่าแม่อันดาฟ้าวเนาะค่ะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวออกไปขายของก็เลยว่าสิทอดแบบง่ายๆเพราะแต่ว่าเขียดของเฮากรอบได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่กระชอนขึ้นมาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน เขียดกับแมงอีซ้อนของเฮาทอดกรอบออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เองแม่อันดาก็สิเอาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ กินกับผักสดจากสวนที่เฮาปลูกเองกรอบๆเนาะค่ะ
นี่ผักสดๆจากสวนของเราผักปลูกเอง
กับข้าวเฮ็ดเองผักปลูกเอง แต่ว่าตำบักหุ่งมื้อนี้เฮาก็สิซื้อเอานะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้เองเฮาก็สิห่อข้าวมากินเทิงรถแบบนี้เลยจ้า เป็นจังใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาเนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ